สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หนิงก็มาถึงวัดสระเกศราชวรวิหารเนาะ ตอนนี้หนิงกำลังจะเดินเข้าไปนะคะ มาเลยจ้า ทางเข้าสวยงามมากนะ มีคล้ายๆเป็นอุโมงค์ถ้ำด้วยนะคะ ใครเคยมาเม้นคุยกันหน่อย ใครไม่เคยมาก็ตามหนิงมาชมนะคะ คนเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันจ้ะเพราะหนิงก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน นอกจากจะเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวัดที่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ หลาย ๆ คนสนใจแล้วก็ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามาตรงนี้นะคะเราจะเห็นชัดเจนเลยก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่ว่าคนไทยขึ้นฟรีจ้า แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาตินะที่มาท่องเที่ยวก็100 บาทไป
เรื่องต่างๆจะเป็นคำสอนก็ดีหรือจะเป็นเรื่องอะไรก็ดีที่ดีลองก็ดี
ว้าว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 สวยมาก อยู่ซอกภูเขานะคะ
ก็ไม่หลง
อันนี้ก็น่าจะเป็นการจำลองนะคะ จำลองภูเขาทองให้เราเห็นนะคะตัวนี้
มีลาภมีผลมีคน ก็ได้รับแสงสว่างที่สำคัญเหมือนกัน
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เพราะว่าคนมักจะเชื่อไปในทางที่ผิดมากกว่าในทางที่ถูก
แล้วก็ เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ บรรยากาศให้ชมนะคะ ถ้าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องของความเหนื่อยเนี่ยแต่เรามองไปถึงความสวยงามด้านข้างก็มีอะไรดูเยอะเฮ้ยกินกาแฟก่อนสักแก้วได้ไหมอะเดินขึ้นมานะคะ ถ้าแต่ระหว่างทางที่เดินเข้ามานะ ถ้าเราไม่ไหวนะคะ แวะกินน้ำได้
สร้างพวกสร้างบริวารให้มาก
แวะกินกาแฟได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ และเมื่อเราเดินเข้ามานะคะ ถ้าเราเมื่อยเราเหนื่อยเราหิวน้ำนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ระหว่างทางขึ้นบันไดให้เราได้นั่งพักนะคะ แล้วก็เข้ามานะคะ ก็สั่งนะคะ ก็จะให้สัญญาณแบบนี้มานะคะ ถ้าถึงคิวของเราเนี่ย น้องจะร้องติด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 แล้วเราก็ไปรับมาได้เลยนี่จ้า แต่แม่ค้าแอบดูดไปแล้วจ้าแล้วเข้ามาข้างในร้านนะค่าเวลานะ รอเวลานะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าถึงที่มาที่ไปของวัดภูเขาทองนะคะ ว่าเป็นมายังไงนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่3นะคะ รัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5นะคะ จนมาถึงรัชกาลที่9นะคะ ออกจากร้านกาแฟมานะคะ มาอีกไม่กี่ก้าวนะ ก็จะมาเจออีกชั้นหนึ่งของวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศนั่นเองนะคะเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนเลยนะคะ มีอะไรให้ดู มาดูค่ะ มาดูค่ะ โอ้ my god ยังไงต้องขึ้นไปยืนเหรอคะ ต้องขึ้นไปยืนเหรอ อ่ะไป หนึ่งสองสาม เอาจริงนะ เป็นการตีระฆังที่แบบ คืออะไรคะ อ๋อ เอาจริงนะคะ เป็นการตีฆ้องที่ได้อารมณ์มากเลยนะ ไม่เคยรู้สึกตีฆ้องแล้วรู้สึกดีอย่างนี้ครั้งนี้มาก่อนเลยนะคะ มันต้องตีอย่างนี้ป่ะ โอ้ บ้าบอ ถ้าเราเดินมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นต่อไปจ้า โอ้ โห เดี๋ยวก่อนนะ อีกกี่รอบปะเนี่ยกูปะ มา พลังกาแฟกับพลังขนมปังฉันต้องถึง อันนี้สูงสุดแล้วใช่ไหมคะหลวงพี่ อนุญาตให้ใส่รองเท้าเข้ามาเลยเหรอคะ คือเมื่อกี้หนิงขึ้นมาใช่ไหมคะหนิงก็ชูว่าสุดยอดถึงแล้วความจริงคือยังไม่ถึงนะคะอ่านนะคะ Please don't take ไม่ต้องถอดรองเท้าเพราะ คุณได้ไปต่อเชิญ ตอนนี้นะคะหนิงอ่ะก็ ขึ้นมาถึงยอดนะคะวัดสระเกศแต่ยังยอดไม่สุดนะต้องบอกว่ายังตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดนะใช่ไหมเจ้าอ้วน
ใช่
เราขึ้นมาถึงยอดแล้วตอนเดินขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเสียวขาเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเอ้ยฉันแอบแบบทุกคนต้องแอบมีความคิดนี้ละนะหนิงเชื่อแต่พอเราขึ้นมาถึงเสร็จนะเราจะว้าวมากเพราะข้างบนเนี่ยมีแต่พระสวยๆมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มามีร้านน้ำแต่ว่าอดใจอีกนิดนึง
ไปหิวน้ำ
เพราะข้างบนว้าวมานี
ข้างบน่น้ำเพียบเลย
ราคาย่อมเยากันเหนื่อย สุดมากมาดูกันค่ะไปค่ะนี่ค่ะอันนี้หนิงไหว้ไปแล้วนะ แล้วก็มิกกี้มีข้างในก็ไปไหว้มาแล้ว อ่ะอ้วนกินอะไรไหมอ้วน
โอ้นี่อ่ะ
สนใจไหม
เพียบเลย
จะเอาอะไรคะเอาแบบไม่มีน้ำตาลไหม ขอเสี่ยงเซียมซีแป๊บได้ไหมอ่ะ คือพระที่นี่แต่ละองค์ดูแบบมีมนต์ขลังแล้วดูคุ้มค่าดูศักดิ์สิทธิ์มากที่มานะคะ มาค่ะหนิงขออนุญาตนะคะเสี่ยงเซียมซีสักนิด ไม่ค่อยชอบเสี่ยงโชคค่ะแต่ชอบเสี่ยงเซียมซี มาค่ะพี่สาวเจ้าอ้วนเสี่ยงเซียมซีส่วนเจ้าอ้วนเขาจะเสี่ยงทายด้วยการยกช้างเดี๋ยวเรามาดูว่าเราไม่รู้นะคะว่าเจ้าอ้วนอธิษฐานอะไรเพราะเจ้าอ้วนไม่บอกเจ้าอ้วนอธิษฐานเงียบๆอ่ะเจ้าอ้วนยกให้หน่อย
ยกเองนี่บ้าของใครของมันนี่
โอ้ใจมันได้เหรอ เขาไปฟังเนี่ย โหโคตรเบาอ่ะ คือหนิงรู้สึกว่าหนิงขึ้นมาบนเนี้ยตั้งแต่หนิงขึ้นมาเจอแต่ความ Amazing
ขายชิ้น
ขอให้นะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วขอสวดสักบทได้ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธุ คือถ้าพี่หนิงยืนอยู่ตรงเนี้ยหนิงไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบเป็นตึกมันจะใช้ตึกกี่ชั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรามองมาจากด้านนั้นตรงข้ามเนี่ย เป็นตึก3ชั้นนะคะ3ชั้น1 2 3 4ด้วยซ้ำไปเห็นไหมคะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะแต่เรารู้สึกว่าเราสูงกว่าตึกนั้นมาก สูงกว่าตึกนั้นมากก็ฝากหนิงอาสาพาไปนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักแฟนเพลงด้วยนะคะว่าไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนิงนะคะในการที่จะไปที่อื่นๆแล้วก็ถ่ายคลิปดีๆฝากบรรยากาศดีๆไว้ให้ดูด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจขอกำลังใจคนละไลค์นะคะคนละแชร์ก็ดีใจแล้วจ้าขอบคุณค่ะ